หก ไอ้ ธรรมดาที่ไหน สี่ศูนย์ห้า พิมพ์รอเลยสี่ศูนย์ห้าครับ
ลำดับต่อไปท่านจะได้พบกับแอนกุมารทองผู้ช่วย
เดี๋ยวอ่า สี่ศูนย์ห้าจริงๆด้วยครับ สี่ศูนย์ห้าจริงๆด้วย อาจารย์หันหน้ามาทางนี้หน่อยอาจารย์หันหน้ามาทางนี้ เออสวยสวยโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งถ่ายรูปก่อนชึบชึบ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ค่อยหันค่อยหัน สี่ศูนย์ห้าจริงๆครับผม สาธุสาธุครับ อ่าสี่ศูนย์ห้าครับ
สี่ศูนย์ห้า สี่หกสี่เจ็ด สี่
หกสี่เจ็ด
ทำมือด้วยเลขอะไรเลขอะไรทำมือก่อน ยิ้มด้วยยิ้มด้วย ยิ้มด้วย
ด้วยครับเห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้น
กุมารเข้าแล้วกุมารเข้า
ด้วยนะครับรวยรวยรวย
หนึ่งสอง
เอ้ายังไม่มี เปิดผิดหน้าหนึ่งเอา ไหนไหนไหนเอาเฮ้ย อ่านางงามค่อยๆหันครับนางงามค่อยๆหันเออนางงามเรามาแล้ว ครับสี่ศูนย์ห้าครับเปิดแล้วครับบังไหม แม่มีมุกครับเปิดว่างเปล่าเลย เม็ดเดียวนะครับ เขาเรียกว่าอาจารย์ให้ตัวกันนะครับ ที่เราคุยและปรึกษากันนะครับก็ตัวกัน มีมีมีเอออนานๆค้างก่อนแป๊บนึงถ่ายรูปอารมณ์นิดนึงอารมณ์นิดนึงอ่าโอเค โอเคได้เรียนยังครับผมสามสองหนึ่งโอเคเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าโอเคปึ๊บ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 อ่า อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะมาสอบถามและพูดคุยต่อกับอาจารย์ต่อแล้วกันนะครับ เออ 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 เออ
ในมือก็มีด้วยโอ้โห ไหน
เอา อะไรเออ
หก
หก ไอ้ ธรรมดาที่ไหน
เออ
ฟันธงไหมฟันขาดไหม
เอาดูดีๆดูดีๆดูดี
ดูดีดี สี่ ดูดีครับ
ศูนย์
โอ้อะไรนะเจ็ดสี่
เออ เรียบร้อยครับผม เออ อ่า ชัดแล้วนะครับ
ย้ำแล้ว
ฟันธงครับผม
สี่เจ็ดไปไหนสี่เจ็ดไปไหน
สี่ สี่เจ็ดไม่ให้
หันข้างหันข้าง
กุมารงอนครับตอนนี้กุมารงอน
หันข้าง เจ็ด
สี่เจ็ด
อืมโอเค อ่าหก เจ็ด
อาจารย์ก็ได้หยิบเอาเต็มกำมือว่าเป็นพระเลี่ยมทอง ก็เลยมอบให้อาจารย์ อาจารย์ก็เลย นั่งนิมิตกรรมฐาน ก่อนที่ลูกศิษย์ลูกหาจะมาหาอาจารย์ ปรากฏว่าเลขที่ยังเหมือนเดิม ที่อาจารย์มั่นใจ ก็คือสี่หก สี่เจ็ด แล้วก็ข้างบนที่อาจารย์เห็นมันมีเลขศูนย์ก็คือ สี่ศูนย์ห้า ก็คือสี่ศูนย์ห้า อันนี้เป็นเพียงแนวทางให้ลูกศิษย์ลูกหาสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น อาจารย์ไม่สนับสนุนการพนันหวยใต้ดิน ให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้น ถือว่าเป็นแนวทางอีกแบบหนึ่งซึ่ง
โอ้ยนะครับเน็ตไปแล้วนะครับพี่น้องสงสัยต้องไปทำราคาแล้ว ต้องไปผ่อนไอโฟนมาใหม่
ขอคนละไลค์เด้อขอคนละไลค์นะครับรอตัวแดงๆไปพร้อมกัน ครับ
ที่เราจับที่เราจับ
อาจารย์แซมกำลังทำพิธีนะครับตัวแดงนะครับ
ที่เราจับ หยิบโทรศัพท์เหมือนเป็นหยัง หลุดไปแล้ว แพ้แล้ว ตายแล้ว ดูหนังโป๊หลายเครื่อง หลุด
เราจะมาลุ้นกันว่า
เด้งเลยเด้งขึ้นเลย
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง จะเป็น ตัวไหนนะครับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ
เชื่อไหมครับ
<laughs> ตอนนี้หลุดแล้วฮะหลุดออกมาแล้วครับผม
สักพักหนึ่งเริ่มเชื่อมต่อ
อ่ะ แล้วฝ่ายทะเบียนเราไม่มีข้างนอกใช่ไหมผมมองทะลุได้นะ
จังไหนให้มาแล้ว
รอครับรอครับรอนะ
เน้นเน้น
ทะเบียนรถคันนั้น
ผมก็ยังไม่รู้นะครับ เอฟ ซี ทุกคนก็ยังไม่รู้
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ช่อง
ยังไม่รู้
ทีวีนะครับ ทุกช่องเลยเนาะ ครับผม จะเป็นร้อยนะครับจะเป็นร้อย
รอเลย ขอบคุณครับสำหรับการรอคอยเนาะ เนาะ
เพราะว่า
เม็ดเดียวของอาจารย์
ไม่มีคนดู
จะเป็นตัวไหนนะครับคุณผู้ชม
ช่องไหนแน่
แชร์
มีช่องไหนไลฟ์สดอยู่บ้างครับหันกล้องมาทางนี้
จากวัด
มีช่องไหนไลฟ์สดครับหันกล้องมานิดนึงครับ
ไม่
เพราะว่าช่องของคุณประวัติทีวีไม่มีคนดูเลยครับเข้าไปดูให้หน่อยนะครับ
โอ้น่าสงสารมากเลยนะ
ช่องของคุณประวัติทีวีมีคนเข้าไปดูเลยครับช่วยกันเข้าไปดูให้หน่อยนะครับใครไลฟ์สดอยู่นะครับ
ผมเริ่มไปแล้วแขนขาอ่อนแรง ทางช่องคนสุรินทร์ทีวีเขาบอกว่าบ่ยอมไปดอกเขาว่า
เอาอีลิติครับเอาถ่ายเช็คหน่อยด้วยครับ
มาแล้วเม็ดเดียวแต่เลขหลุดออกมาแล้วครับผม เลขหลุดมาแล้ว
ว่าไงนะ
เลขหลุดมาแล้ว ผมสามารถมองทะลุกระจกได้
โอ้หลายคนมาก แสดงว่าไม่ได้กินโปรตีน ไม่ได้กินแคลเซียม
นี่นะอ่าอันนี้ไม่รู้ว่าผมจะเดาถูกหรือเปล่า
เป็นเลขอะไรก็ยังไม่มีใครรู้นะครับตอนนี้ยังลุ้นอยู่นะครับ
แต่ถามว่าผมเดาน่าจะถูก
คำว่ารอไว้คำว่ารอไว้เด้อ
พิมพ์ได้เลยครับผมว่าผมเดาถูกนะ สี่ศูนย์ห้าครับ
อยู่ตรงไหน
พิมพ์ว่า สี่ศูนย์ห้า ถ้าคุณจะถูกหวย ถ้าตรงกับที่ผมรู้ที่เห็นนะ แสดงว่ามาแน่ๆ สี่ศูนย์ห้า พิมพ์รอเลยครับ หืม คิดไว้ คิดไว้ คิดไว้ว่ามันจะออกตัวนี้ สี่ศูนย์ห้า พิมพ์รอเลย ใครอยากถูกหวย พิมพ์ว่า สี่ศูนย์ห้า ครับ ถ้า ถ้าเห็นคำว่า สี่ศูนย์ห้า นี่ ขอคนละไลค์คนละแชร์แล้วตรงแน่นอน